นี่เบื่อจังเลยอ่ะไปซื้อเลยดีกว่าเราทำเราทำเองดีกว่าจะได้ไม่ไล่เปลืองตังค์
ค่ะ วิธีการทำนะคะ ก็คือมีวัสลีนนะคะ แล้วก็มีสีนะคะ แม่แบบมีสีแดงสด แล้วก็มีสีเหลือง เดี๋ยวเราจะมาทำลิปมันนะคะ เป็นสีส้มกัน ก่อนอื่นเลยเราก็ตักนะคะ เราแกะแล้วนะคะ เราก็ตักวัสลีนเนี่ยค่ะ ใส่ถ้วย
กัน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 เหรอกันคน
น้องคัน คันอะไรอะลูก
อืมได้
อ๋อเป็นสีขาวใสเหรอ
อ้าวคุณรู้ว่า
วัสลีนจะเป็นอย่างนี้นะลูกนะ อย่างนี้นะคะ
เป็นใสๆ
แม่ก็ดูหน่อย
อ่ะ
ขอดูหน่อยอ่ะ เสร็จแล้ว
มันเหมือนมันเหมือนเนยอะ
แม่ก็ดมหน่อย
ดมด้วย
ค่ะ
อ่ะ ดมด้วย
มันเหมือนเนย
หอมไหมลูก
หอม
หอมเหรอ
อ๋อมันเหมือนกับเนยอะ
เหมือนกันเนยเลยนะ
เหมือนกับขนม
อืม
ถ้า
เลย
หลังจากนั้นนะคะ
มันเป็นก้อน
เราก็
มันเป็นก้อนค่ะ
ก้อนหนึ่งสีไหน
ใส่สีแดงลงไป
ไอ้ที่ได้ก็ลงไปก็ได้
เออแดงเลือดเลยนะเนี่ย
ใส่สีแดงลงไปนะคะ
เหมือนกับน้ำแดงเลย
อ่ะ
แดงเลือด
ด้วยต่างออก
เสร็จแล้วเราก็คนนะคะ
มันโดนจับ มันโดนจับกัน
อ่ะ
เลือดออก
อ้าว มันเหมือนกับเออเล่นข้าวแกงเลย
เหมือนในข้าวแกงเลยลูก เนี่ยเห็นไหม
เออแดง
เห็นหรือยังลูก เป็นสีแดงสดเลยอ่ะแดงเลือดเลย
มันเลือดออกเลือดออก
แดงเลือดเลย
มันเลือดออกเลยอ่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะใส่สีเหลืองลงไป
เลือดออกเลย
สีเหลืองเหลืองแวบเลย
เราเราเล็ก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 
ใส่ลงไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ
หนูกลัวไม่กรอบอ่ะ
พูดขอดูหน่อย
ใส่นิดเดียว ใส่นิดเดียว
ดูดูหน่อย
มันเหมือนสีส้ม
ไม่ต้องดมลูกอ่ะ
มันเหมือนสีส้มเลยอ่ะ
ค่ะ
มันสีส้ม
แต่มันเป็นสีเหลือง
ดูนะคะ ว่าจะเป็นสีอะไร
เป็นสีอะไรอ่ะ
เป็น
เลือดเหรอ
ถ้าจะเป็น
ไม่ใช่เลือดลูก มันคือลิปสติกนะ
ที่เกิดแต่มันใช่เลือด
แต่ใครอยากทาลิปสติกมั่ง
เลือดก็คือเลือด
อืมกลิ่นมันเลยค่ะ
อืม มันเลยนะ
หอม
มันเป็น
อืม
จริง
โอ้
มันเป็น
ย
มันเป็น มันเป็นลิปเด็กอ่ะ
นะ
คัน คันแล้วมันก็
ทาได้จริงไหม ทาได้จริงไหม เดี๋ยวเราจะมารีวิวที่น้องน้ำขิงนะ
นี่คือแดง
น้องน้ำโมรีวิวไหมลูก
รีวิว
มันไม่เป็นสีเหลือง หรือว่าเราใส่สีเหลืองน้อยไปหรือเปล่า
ยกให้มา
ค่ะ ตอนนี้ก็ผสมแล้วนะคะ ก็ มันไม่ออกสีส้มเท่าไหร่นะ
เลือด
น่าจะประมาณว่า วัสลีนผสมกับสีแดงก่อนนะคะ
ไม่เห็นเลือดเลย
แล้วพอมันอิ่มตัวแล้วมันก็ไม่รับสีอื่นเลยนะคะ นี่แม่ปาล์มเดาไปนะคะ
เลือด
เดี๋ยวเราลองมาทาดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะ น้องน้ำขิงมาค่ะ ลองทาดูนะ
ไอ้อะไรกินเลือดอ่ะ
อะไรลูก
ไอ้ เราถาเลือดเลย
ไม่เป็นพิษเป็นภัยนะคะ เราใช้จากสีธรรมชาติ สีผสมอาหารนะคะ เออ ดูสิลูก อืม น้ำโมทาไหมอ่ะ น้ำโมทาไหมลูก
ไม่เป็นพี่เลย
น้องเป็นลูกผู้ชายอ่ะแต่ว่า
เป็นลูกผู้ชายก็นอนเป็นเลือด
แล้วน้องทาไหมลูกผู้ชาย
เป็นเพีย ไปทาลิปะไปทาลิปะ ไปทาลิปะ ไปทาลิปะ ไปทาลิปะ
เดี๋ยวไปใส่ลิปแท่งกัน
เดี๋ยวเราจะเอาลิปเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ใส่แท่งลูก เอาใส่ตลับไว้
ไม่หนัง
เอาไว้ใช้นะคะ
ไม่หนังไม่หนัง
โอเคไหม
ไม่หนัง
โอเค
โอเค
ไม่หนังไม่หนัง
มีความเลอะ
ไม่หนัง
ก็คลิปทำลิปสติกง่ายๆนะคะ
เอ้ย
ก็ขอจบไปก่อน อย่าลืมกด
ไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอการทำลิป
ใครปึ้งวะ
matte
ใครปึ้งวะ
การทำลิป matte นะคะ ใครปึง
ใครปึ้ง
อ่าการทำลิป matte นะคะ ด้วยของสองอย่าง
นี่ใครปึ้งวะ
นะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Are you sleeping? Are